ไอ้คณะ
ฮะ
เป็นไรมึงเนี่ย
กูไม่ได้เป็นไร
แต่หน้ามึงเนี่ย บอกว่าเป็น
กูแค่เบื่อเบื่อเซ็งๆอ่ะ พ่อกับแม่กูทะเลาะกันทุกวัน แต่ช่างมันเถอะ เดี๋ยวกูก็หาย
งั้น ไปหาอะไรอร่อยๆกินกัน กูเลี้ยงเอง
แดกเยอะนะ
ให้กูเลี้ยงมาทั้งชีวิตยังได้เลย มา ไปแล้ว รีบกินรีบแยกย้าย ต้องกลับไปทำงานอีก
ทั้งชีวิตเลย